สะเด็ดน้ำรอให้เย็น เมื่อผึ่งให้เย็นและสะเด็ดน้ำแล้ว เก็บไว้อุณหภูมิห้อง 3 วัน วันนี้เราก็จะมาทำแอบถั่วเน่าของภาคเหนือ ใส่ก็จะมีพริกกระเทียม รากผักชี แล้วก็ผงนัว แล้วก็รสดี โขลกให้ละเอียดครับ เมื่อละเอียดแล้วก็ใส่ถั่วเน่าสะเด็ดน้ำโขลกให้เข้ากัน เมื่อละเอียดแล้วก็เตรียมตัวห่อครับ
หยดอะแม่
เอาโรยผักให้แม่โรยตรงนี้โรย
ต้นอีกเหรอ
เอาอีกหน่อยได้ไหมเอาหยิบหยิบ
มันติดมือหนูอะ
เอามันติดมือเดี๋ยวก็เคาะออกอ่ะโอเคยังอ่ะเสร็จเยี่ยมมาก
เมื่อห่อเสร็จก็ทำการนึ่งครึ่งชั่วโมงครับ เมื่อนึ่งครบครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาทำการย่างให้หอมใบตอง ย่างแห้งๆแบบนี้ เตรียมตัวจัดจานครับ แอบถั่วเน่าหอมๆ กินได้